เอามายกมาเลยหมวย อันนี้ตัวอย่าง ให้ทุกคนได้เห็นเป็นตัวอย่าง ว่าเวลาเราไปซื้อผักที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ทั่วเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับตลาดทั่วไปก็จะสูงกว่านิดนึงเพราะว่าเขาก็ต้องเอามาขายต้นทุนเขาเนาะ
สูงกว่า ใช่
แต่สำหรับของแม่วันดีต้องบอกก่อนว่าแม่ซื้อผักพวกนี้ไปขายไม่ได้แน่ แม่ไปซื้อผักที่ไหนถึงขาย
สี่มุมเมือง
ได้แค่20 บาทแต่ละที่เนี่ยแม่ต้องไปสี่มุมเมือง
สี่มุมเมือง
คือแม่มี
คือถ้าเกิดซื้อสี่มุมเมืองจะมีเทคนิคนิดนึงคือการซื้อผักเนี่ยนะตอนเย็นอ่ะอย่าไปซื้อตอนเย็นรถมันเข้าใหม่อันนี้คือ35
อืม
ถ้าเราไปซื้อที่นู่น
จริงๆถ้าเกิดซื้อตอนเย็นนะ มัดหนึ่งก็คือประมาณน่าจะ5โล5โลก็อยู่ประมาณสัก60 บาท
อืม
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราไปซื้อเวลาที่เราซื้อได้ในราคาที่เราขาย อาจจะประมาณซื้อตอนประมาณสัก ค่ำคืนก็ประมาณสัก8 โมงเช้า อี5โลน่ะจะเหลือประมาณสัก30 บาท
อ๋อ
หรือ20 บาท
แต่ผักมันยังใช้ได้หมดใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ ทุกอย่างดีหมด
ดีอ๋อ
ทุกอย่างเหมือนเดิมวัน
คือจริงๆต้องบอกว่าเจ๊วันดีละเอียดมากค่ะเป็นแม่บ้านแม่เรือนทุกอย่างเลยนะถึงจะเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ซื้อทุกวันไม่ได้ ค่ะ
ยังไง
แต่ก็ยังมีคนเมาส์นะ
มาว่า
ว่าเจ๊วันดีไม่ใช่ผู้หญิงอะ เอาอย่างนี้เรามีหลักฐานมีภาพมาให้ดูกลับไปดูใน VTR เลยค่ะ
ร้านครัววันดีดัดจริตฮาลาลฟู้ดอยู่แถวสงประภาค่ะ เป็นร้านเล็กๆ แต่เน้นคุณภาพและปริมาณคับจาน แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะว่าชื่อร้านนั้นน่ะเจได้แต่ใดมา
เห็นแบบอ้ำมาก่อนนั้นอ้ำทำร้านกระแดะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์
อ๋อสมัยก่อน
ร้านสมัยก่อนนั้นเราก็
ที่อ้ำทำร้าน
ร้านอาหารชื่อร้านกระแดะ
กระแดะ
เราก็เอ๊ะทำชื่อกระแดะแล้วก็ชื่อดัดจริตดีกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
คลายความสงสัยกันไปแล้วกับชื่อร้านค่ะ แต่เรื่องราวของเจ๊วันดีเนี่ยก็ยังมีเรื่องน่าสงสัยอยู่อีกเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องเสียงพูด ก่อนจะไปไขข้อข้องใจเรื่องนั้น ไปทำซุปไก่รสแซ่บกันก่อนค่ะ
ใส่
นี่คือเกลือครับผมใส่เกลือ
เกลือ อันนี้ชูรสนิดหน่อย
นิดหน่อยชูรสนิดหน่อย
ใส่พริก
ใส่พริกนะครับพริกอยากเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
จะเอา ใส่มากต้องเอาเผ็ดมากหน่อย
เอาเผ็ดมากหน่อยครับ
มันจะได้แซ่บ
แซ่บแค่นี้นะ
เอามะนาว
อันนี้มะนาวนะครับมะนาว
1 ช้อน 1 ช้อน
เพิ่มความเปรี้ยว 1ช้อน
นี่ค่ะ
อันนี้คือ
คือต้องโอค่ะ
ตั้งโอ
ค่ะแล้วก็ผักชีลาว
อันนี้ ผักชีลาวครับ
จ้ะ ก็หอมเจียว
หอมเจียวครับโอ้โหใส่ไปเยอะ
ใส่ไปเยอะๆมันจะได้หอม
จากนั้นก็ตักน่องไก่เนื้อนุ่มๆถึง 4 ชิ้นเต็มชามเลย ตามด้วยน้ำซุปหวานหอมกลมๆ
ๆน้ำซุปนี่ก็ที่เราเคี่ยวไว้ก็มีทั้ง
มี ค่ะ มีมะเขือเทศแล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ
มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่แต่โอ้ยใบนี่มาอีกแล้วใบนี่
ใช่ ใบลูกใบกังวานค่ะ
ใช่ไหมครับ ใบลูกกังวาน
ใบกังวานมันจะได้กังวานไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อได้กังวานไปเรื่อยๆเลยกินแล้วก็กังวาน
กังวานไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆโอเคครับแล้วก็
กังวานของเจ๊วันดีเนี่ยจริงๆแล้วก็คือใบกระวานแล้วก็ลูกกระวานค่ะ ที่ต้องใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปนั่นเอง
คนๆด้วยนะครับทุกอย่างเราอยู่ใต้จานเนี่ยใต้ถ้วย
สุดยอดมาก
ทำเองนะคะ
20 บาทซุปไก่แถมอร่อยด้วย
ซอสน้ำซุปรสจัดจ้านแกล้มกับข้าวหมกไก่มันอร่อยเข้ากัน ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้เจวันดีเขายังทำข้าวซอยรสเข้มข้นเอาใจคนเหนืออีกด้วยเจ้า แถมยังมีของหวานชั้นเลิศอย่างข้าวเหนียวมะม่วง ที่เจวันดีเนี่ยเขาพิถีพิถันเลือกใช้ข้าวเหนียวอย่างดี มาแช่น้ำกว่า1 ชั่วโมงให้นุ่มก่อน แล้วก็เอามานึ่งค่ะ
เอามือปาดให้หมดนะคะ
ใช่ครับ
กินไม่หมดก็พระแม่โพธิ์ศกสาปแช่งทำไม่ร่ำไม่รวยตอนเล็กๆนะแม่นะจำได้นะว่า
ชาวนา
กินข้าวเรากินไม่หมดแล้วก็เราสาดทิ้งแม่ไปเก็บไปถุนมาใส่ปากอีก จำได้เล็กๆทุกวันนี้สอนลูกทุกวันบอกอย่าทิ้งข้าวนะกินข้าวเม็ดมันก็เก็บกินเราไม่รู้ว่าถ้าเป็นอิสลามก็จะเรียกว่าริสกีอยู่เม็ดไหนไงมันก็โชคลาภไปอยู่เม็ดไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็ต้องกินให้หมดทุกเม็ด
เจ๊วันดีเนี่ยแกจดจำคำสอนของแม่ได้อย่างแม่นยำเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการนึ่งข้าวเหนียวให้เหนียวนุ่มเคี้ยวอร่อย ที่จะต้องใช้เตาถ่านแบบโบราณนึ่งประมาณ 30 นาที แล้วก็รีบยกลงจากเตาเอามามูนกับน้ำตาลทรายแล้วก็หัวกะทิเข้มข้นทันที
อ๋อกรรมวิธีเป็นแบบนี้นี่เองที่แบบว่าแล้วมันก็ต้องทำตอนที่ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่ค่ะถ้าเกิดว่าข้าวเหนียวเราพยายามตีที่เป็นก้อนๆให้มันเข้ากัน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลก็จะค่อยๆละลายละลายแล้วก็จะค่อยๆเป็นน้ำ
คลุกเคล้าจนน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ให้กะทิกับน้ำตาลเนี่ยซึมเข้าเนื้อ เท่านี้ก็จะได้ข้าวเหนียวมูนหวานมันสูตรเจ๊วันดีแล้วล่ะค่ะ เสิร์ฟคู่กับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกเหลืองน่ากิน ที่สำคัญเขาใส่กันทั้งลูก
ฮะ
นี่ที่แบบทั้งลูกนะคะเนี่ย
แม่
ขา
ผมนึกว่า
ได้แต่เม็ด
ได้แค่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> เดอะเม็ดนี่ของผมแล้วผมนึกว่าได้แค่ ครึ่งเดียว
ไม่ใช่อะได้ทั้งลูกค่ะ
แม่ให้ทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่ โอ้
อืม
ตายแล้ว
พระเจ้าคุณผู้ชมครับหวานจริงด้วยอันนี้แม่เรียกให้ผมเลยว่ามันต้องเป็นตามดมันหวานมากจริงอ่ะ
เจ๊บอกว่าวิธีดูว่ามะม่วงลูกไหนสุกหวานพร้อมกิน ก็คือดูจากตามดที่ขึ้นเป็นจุดดำๆตามผิวมะม่วงนั่นเองค่ะ หั่นมะม่วงโปะบนข้าวเหนียวมูนโรยถั่วซีกให้กรอบๆในราคา 20 บาทเท่านั้น
เห็นบอกว่า ถ้าสั่งข้าวเหนียวมะม่วงกลับบ้านกล่องละ20
ค่ะ
แต่เห็นบอกมาว่าถ้าสั่ง3กล่องแม่คิดเท่าไหร่
50
นั่นไง
เมื่อซื้อของได้ราคาถูกเจ๊วันดีก็สามารถขายได้ในราคาถูกไม่เอาเปรียบลูกค้าค่ะ ใจดีจริงๆเลย แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ยังค้างคาใจ ทางทีมงานเนี่ยได้ยินมาว่าแท้จริงแล้ว เจ๊วันดีคนนี้เป็นสาวประเภท2แต่พอได้พูดคุยแล้วก็สังเกตกันมาทั้งวัน เจ๊วันดีของเราเนี่ยทั้งหน้าตาผิวพรรณก็เหมือนผู้หญิงเหลือเกิน ยกเว้นแต่เสียงนี่แหละค่ะไม่รู้ว่าหนุ่มไนกี้เนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครรู้ใช่ปะสงสัย สงสัยเพราะว่าผมเข้ามาก็คล้ายๆ ก็สังเกตจาก ด้วยเสียงด้วยรูปร่างลักษณะอะไรเงี้ย ครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปถามดูเนาะ ว่าอะไรยังไง เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็ต้องสงสัย
ด้วยความอยากรู้ก็ลองไปถามให้ชัดเจนกันเลยค่ะว่า ตกลงเจ๊วันดีเป็นสาวแท้หรือว่าสาวเทียมกันแน่คะ
ใจเต้นด้วยนะ
เสี่ยงตายเสี่ยงตาย
เสี่ยงตายอ่ะ
กินเข้าไปเยอะแล้วด้วย
ใช่ จะท้าย
แต่แม่จ๋าห้ามโกรธนะ
จ้ะ โกรธทำไมอ่ะ
ไม่โกรธนะถามหน่อยว่ามีหลายคนสงสัยแล้วก็ไนกี้ก็สงสัยว่า
ว่า
แม่จ๋าใช่ คือเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นสาวประเภทสอง
ผู้หญิงมีลูกได้ไง เนี่ยลูกสองคนลูกสาว
อ๋อ
เนี่ยโชว์ตัวโชว์ลูกมาด้วย
นี่คือ
ลูกสาว อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่ลูกสาวนี่ลูก
เป็นลูก
2 in 1
อ๋อนี่ลูก 2 in 1
ใช่ถูกต้อง อีกคนเรียนหนังสืออยู่
ยืนยันหนักแน่นค่ะว่าเป็นสาวแท้แน่นอน แต่ที่เสียงของเจ๊เหมือนผู้ชายก็เพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ จนใครๆเนี่ยก็คิดว่าเป็นสาวประเภทสอง ถึงขนาดมีคนแนะนำให้ไปผ่าตัดกล่องเสียงก็เลยทีเดียว
อ๋อเคยมีคนอยาก
ยันฮีคนพาไปทำยันฮีเลยนะ
อ๋อเคยมีคนบอกว่าอยากให้ไปทำเสียง
ใช่ไปทำเสียงสวยๆบอกแม่มีประโยชน์ของเราเป็นงี้เป็นงี้
อ่า
แค่นั้นไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นเป็นมีประโยชน์เสียตังค์เสียเงิน
อ๋อ นั่นก็ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นภูมิใจในสิ่งที่เรามี
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้าใจผิดเยอะ แต่เจ๊ก็ไม่ได้ใส่ใจหรือเก็บเอามาคิดมากค่ะ แต่น้องใบเฟิร์นลูกสาวของเจนี่สิคะ ถึงกับเก็บไปนั่งคิดนอนคิดกันเลยทีเดียวว่า ตกลงแล้วแม่ของเราเนี่ยใช่ผู้หญิงแท้ๆอะเปล่า
ตั้งแต่ มัธยมเพื่อนทุกคนถาม
อ่า ครับ
เฮ้ยแม่เป็นกระเทยนี่
อืม นั่นเป็นไงตอนนั้นได้ยินตกใจไหมตกใจไหม
จากคือ ตอนเด็กคือเด็กด้วยความสงสัยในเด็ก
ครับ
ไม่เคยถามแม่คือเก็บมาบอกว่าไม่กล้าถามว่าแม่เป็นกระเทยพอระยะหลังๆว่าโตขึ้นเรียนมหาลัย
อ๋อยังคือตั้งแต่เด็กก็คือเก็บทุกอย่างไม่กล้าถาม
เก็บมาเพราะว่าเพื่อนจะพูดตลอดแล้วเราอยู่กับแม่แล้วอาบน้ำกับแม่สองสามคนกับน้องแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันอ้าวทำไมแม่มีเหมือนเรา
อ่า ครับ อ่า
แม่มีทุกอย่างเหมือนเราเราก็สงสัยว่า
อ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมมันต้องเป็นผู้ชายทำไมเพื่อนเป็นผู้ชายทั้งที่มีทุกอย่างเหมือนเราหมดผู้ชายกับผู้หญิงมันต้องแตกต่างกันใช่ไหม
อ่า ครับ
เราหนูก็นั่งสงสัยกับน้องปัจจุบันนี้ทุกคนบอกว่าใครจะพูดไงก็ช่างแม่ให้ตังค์เราใช้จบ
ยังไม่หมดนะคะ น้องเฟิร์นเนี่ยอยากบอกกับเพื่อนๆให้ชัดเจนค่ะว่า แม่ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงแท้นะจ๊ะ
เพื่อนๆของเฟิร์นด้วยนะคะที่ติดตามชมอ่ะก็รู้ไว้นะตรงนี้เลยว่าแม่ไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับ โอเคตอบข้อสงสัยหมดทุกอย่างเลยนะครับว่าคุณแม่ไม่ใช่สาวประเภท2เป็นผู้หญิงแท้ๆ 100% แล้วก็ 1000%
10,000%
10,000% เลยอ่ะคราวนี้
เห็นไหม แล้วคุณแม่ค่ะแล้วอย่างทุกวันนี้ยังมีคนสงสัยแม่อยู่ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยนะ
ไม่มีใครกล้าถามหนูว่า
นี่ก็เก็บความสงสัยไว้แบบไนกี้ไง
แม่บอกว่างี้นะแม่บอกงี้ถ้าคุยด้วยนานๆนิดนึงคอแม่ก็จะแห้งเพราะฉะนั้นแม่ต้องอมยาอมอยู่บ่อยๆ
เสียง
อ๋อ
หรือไม่ก็ต้องซิปน้ำตลอดบางทีหมดเสียงเลยก็มี
เป็นคน
อ่ะอย่างนี้คุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องความใจกว้างของแม่ต้องบอกว่าโอ้โหงานนี้ใจกว้างอย่างกับแม่น้ำเลยช่วงหน้าเดี๋ยวเราคุยกันสักครู่ค่ะ
นะ